วันที่หนึ่งนะครับ เสื้อรอวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งนี้นะครับ รอวันที่หนึ่ง อืม เนาะวันนี้นะครับนังอยู่เราอยู่กับหนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้นนะครับ หน้าที่ห้าร้อยห้าสิบเก้าเนาะ เอออริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้นหน้าที่ห้าร้อยห้าสิบเก้านะ เรื่องนิเทศแห่งไตรสิกขานะครับ อืมภิกษุทั้งหลายนี้สิกขาสามอย่างเหล่านี้มีอยู่สามอย่างเป็นอย่างไรเล่าสามอย่างคืออธิ ศีลสิกขาอธิ จิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาเนี่ยเห็นไหมอ่าสิกขาสามอย่างเนาะสำหรับนักปฏิบัตินะครับ ต้องมีอะไร ต้องมีอธิศีลสิกขาศีลสิกขาคืออะไร ถ้าเกิดเป็นภิกษุนะก็เป็นผู้ที่มีศีลอยู่ด้วยปาติโมกข์เห็นนะอ่าแต่ถ้าเกิดเราเป็นฆราวาสคืออะไร เป็นผู้ที่มีศีลอยู่ด้วยศีลอะไรศีลห้านี่เห็นนะ อ่าอธิจิตตสิกขาเป็นอย่างไรเราจิตตสิกขาก็คืออะไรมันเจริญสติอยู่กับลมหายใจเนี่ยเห็นไหมพุทธเจ้าก็บอกเนาะ นี่แหละให้เจริญ สมาธิฌานหนึ่งสองสามสี่ให้มันสงบระงับจากกายเนาะเราเราเราเป็นฆราวาสก็ทำไงทำอานาปานสติเอาจิตมาตั้งอยู่กับลมหายใจเนี่ยเหมือนที่พุทธเจ้าบอกเช้าหนึ่งลมหายใจเที่ยงลมหายใจเย็นหนึ่งลมหายใจทำแบบนี้ เออนี่แหละคือการเจริญ จิตตสิกขาเห็นไหม เออเจริญศีลสิกขาเป็นยังไงก็คือว่าอยู่ในศีลอยู่ในศีลพวกเราเป็นฆราวาสคืออะไรอยู่ในศีลห้านี่ เห็นนะ เอออยู่ในศีลห้า นี่ เห็นไหมการมีอธิศีลสิกขาเราเป็นฆราวาสก็มีศีลห้าเห็นไหมการเจริญจิตสิกขาเราเป็นฆราวาสเราก็อะไรเจริญอานาปานสติสามเวลาเนาะเช้าลมหนึ่งเที่ยงลมหนึ่งเย็นลมหนึ่งใครจะทำหนึ่งนาทีสองนาทีก็ได้แต่เราต้องอะไรเจริญจิตสิกขาเออเห็นไหม ข้อสามนะครับเราต้องเจริญอธิปัญญาสิกขาปัญญาสิกขาคืออะไรทำให้แจ้งซึ่งเจโต Wimutti ปัญญา Wimutti อัน อันหาอาสวะมิได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่คืออะไรก็เจริญจิตสิกขานั่นแหละตามเห็นความไม่เที่ยงตามเห็นความเกิดดับไปเออเข้าฌานหนึ่งเนี่ยสงบจากการปฐมฌานเนี่ยก็เห็นความไม่เที่ยงฌานหนึ่งเกิดฌานหนึ่งดับเห็นไหมมันก็จะทำให้อะไรอธิปัญญาสิกขาบริบูรณ์สูงสุดของปัญญานะครับสูงสุดของปัญญาทางธรรมคือการเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะคือการแก่นธรรมนะครับ เออคือแก่นธรรมะนะ จำไว้เลยแก่นธรรมที่แท้จริงเนาะเรามีอธิศีลสิกขาอธิจิตสิกขาไปถึงปัญญาที่สูงที่สุดคืออะไรคือตามความเห็นเกิดดับนะเห็นไหมเออเราเป็นฆราวาสเนี่ยเราก็มีสิกขาสามนะครับสิกขาสามของฆราวาสคืออะไรอธิศีลสิกขาฆราวาสเราก็มีศีลห้าใช่ไหมเอออธิจิตสิกขาคืออะไรมันจะเดินอานาปานสติเช้าลมหายใจหนึ่ง เที่ยงลมหายใจหนึ่งเออเย็นลมหายใจหนึ่งใครมีเวลาก็เช้าหนึ่งนาทีเที่ยงหนึ่งนาทีเย็นหนึ่งนาทีเห็นไหมเดี๋ยวในไลฟ์เดี๋ยวก็จะพาทำอีกนะในไลฟ์ผมก็จะพาทำนะครับทุกวันในไลฟ์เนี่ยหนึ่งทุ่มเข้ามาเลยผมจะพาทำผมจะพูดคุยธรรมะแล้วก็พาทำสองสามนาทีเนาะแล้วพากันแผ่เมตตา ทุกวัน นี่เห็นไหม เนี่ยเรามีอะไรอธิศีลสิกขาอธิจิตสิกขาจิตสิกขาเสร็จเจริญพอเจริญสติเจริญสมาธิอยู่กับลมหายใจเป็นไงมันก็จะมีอารมณ์อันเดียวตั้งมาสติทำให้เกิดสมาธิเห็นอะไรเห็นความเกิดเห็นความดับเห็นความเกิดเห็นความดับเนี่ยนะนี่คือยอดแห่งปัญญานะครับเราปฏิประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อเห็นความไม่เที่ยงนะ ความไม่เที่ยงคืออะไร เออความไม่เที่ยงที่มันเกิดขึ้นนี่แหละ เออสุขเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเฉยๆเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เออ อันนี้แหละคือที่สุดแห่งปัญญาของการปฏิบัติธรรมนะคือเห็นการเกิดและดับเห็นการเกิดการดับอย่างชัดเจนเนี่ยเราจะถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนี้ออกได้มาถือว่าเฮ้ยตัวฉันชื่อวีนะตัวฉันชื่อคนนู้นคนนี้นะมันจะถอนความยึดมั่นถือมั่นได้นี่แหละนี่คือปัญญาสูงสุดในการที่เราจะเดินศีลจะเดินสมาธิแล้วจะเดินปัญญาเพื่อหลุดพ้นเพื่อเห็นความไม่เที่ยงจะได้หลุดออกจากกองทุกข์ออกจากวัฏฏะสงสารถอนความเห็นผิดถอนอวิชชาว่าไอ้นี่เป็นเรา เออใครฟังแล้วเข้าใจไหมเรื่อง ศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขาใครฟังแล้วเข้าใจพิมพ์โอเคมาใครสงสัยถามนะครับอ่าใครสงสัยเนื้อความข้อนี้ที่พุทธเจ้ากล่าวศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขาใครสงสัย ถามมาใครเข้าใจแล้วพิมพ์โอเคมา อ่าใครเข้ามาใหม่นะผมไลฟ์ทุกวันเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ อ่าใครเข้าใจพิมพ์โอเคมาครับใครสงสัยถามมาเคลียร์นะอ่าเรื่องศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขาเนาะเออคืออะไรมันเจริญมีศีลก่อนพอมีศีลเสร็จปุ๊บอะไรจิตมันก็ตั้งมั่น อืมจิตมันก็ตั้งมั่นขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เทพแห่งธรรมะนะครับ Blind Oneness Infinity นะครับเออทุกคนร่วมกันอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อืม ร่วมกันอนุโมทนาบุญนะครับนี่นี่ สาธุสาธุนะครับอืม สาธุนะครับ โอเคนะเห็นไหม อธิศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขาเนาะอ๋อ นี่นะวันนี้นะครับทุกคนร่วมกันอนุโมทนาบุญเนาะ อ๋อ ที่ผมเอา iPhone สิบหก Pro Max นะครับ ไปให้อาจารย์เบียร์เนาะ อ่าให้ทุกคนร่วมกันอนุโมทนาบุญนะครับ อ่าในเครื่องมือในการเผยแพร่ธรรมะการขยายธรรมะของพระพุทธเจ้านะครับ เออการขยายธรรมะของพระพุทธเจ้าเนาะเออและและคนที่เป็นสปอนเซอร์ในครั้งนี้นะครับก็คือคุณลุงโรเจอร์ดอฟเน่นะครับเออให้ทุกคนร่วมกันอนุโมทนาบุญนะครับร่วมกันอนุโมทนาบุญนะครับพระพุทธเจ้าบอกเนี่ยถ้าเราร่วมอนุโมทนาบุญเนี่ยเราก็จะได้บุญเท่าผู้ที่ทำบุญเลยนะโดยผู้ที่ทำบุญนั้นนะพระเจ้าบอกว่าบุญผู้นั้นนะที่ทำอ่ะก็จะไม่พร่องลงเลยก็จะได้บุญเท่าเดิมและผู้ที่อนุโมทนาก็ได้บุญเท่ากันนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญครับเออเราช่วยกันนะเราช่วยกัน เผยแพร่ส่งเสริมพระพุทธศาสนาตามที่เรามีกำลัง ใครมีกำลังทรัพย์ เหลือเฟือเราก็ช่วยกำลังทรัพย์ใครมีกำลังแรงเราก็ช่วยกันกดแชร์คลิปธรรมะ อืม ได้หมดคลิปธรรมะของใครก็ได้ที่เขาเผยแพร่คำสอนของพระพุทธเจ้าที่เขาเผยแพร่อริยสัจทั้งสี่ที่เขาเผยแพร่อริยมรรคมีองค์แปดอ่าที่เขาเผยแพร่ศีลสมาธิและปัญญา จำไว้ อืมร่วมกันอนุโมทนาสาธุนะครับอืม เนาะ อ่า สาธุสาธุนะครับอืม ใช่นี่อนุโมทนาบุญกับ นี่นะครับประธานประธานบุญของเรานะครับประธานนะเรียกว่าอะไรประธาน iPhone ประธาน iPhone สิบหกลุงโรเจอร์ดอฟเน่มีซับนะครับนี่เออร่วมกันสาธุบุญนะครับร่วมกันสาธุบุญ อืม โอเคนะเคลียร์นะครับเคลียร์นะเรื่องอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขา อธิ ปัญญาสิกขาเออเนาะ ศีลสิกขาเราเป็นฆราวาสก็มีศีลห้าเนาะจิตตสิกขาเราก็หมั่นเจริญอานาปานสติเช้าเที่ยงเย็นเนาะอย่างน้อยสุดหนึ่งลมหายใจ นี่นะพอเราเจริญจิตตสิกขาเนี่ย เอาจิตจิตมันรู้อยู่กับลมหายใจเนาะอืมมันก็ได้ฌานหนึ่งสองสามสี่ก็เจริญปัญญาคือตามเห็นความไม่เที่ยงความเกิดดับในสมาธินั้นมันก็จะหลุดพ้นเขาเรียกว่าอธิปัญญาสิกขานี่คือสิกขาสามเนาะที่พวกเรานักปฏิบัติแล้วปัญญาเป็นยอดปัญญาในการเห็นการเกิดการดับเป็นยอดนี่เห็นไหมอืมเนาะอันนี้เนาะเคลียร์นะครับสิกขาสามอย่างก็จำง่าย ศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขาคือทำข้อหนึ่งแล้วอีกข้อหนึ่งมันจะเจริญขึ้นเห็นไหมถ้าเรามีศีลห้าเสร็จปึ้งมันจะอยากเจริญสมาธิเอาสติอยู่กับลมหายใจ อ่าพอสติอยู่กับลมหายใจเสร็จปึ้งใช่ไหมเราก็จะดูอะไรเราก็จะมีอธิปัญญาสิกขาคือตามเห็นความเกิดดับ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  อ่าเห็นไหมนี่แหละ อืมใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับช่องวี Wimutti แชร์ธรรมะจากอริยสัจจากพระโอษฐ์นะครับ เล่มนี้นะครับทุกวัน อ่าตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับผมไลฟ์แค่หนึ่งชั่วโมงนะ อ่าร่วมกันอนุโมทนาบุญนะครับอ่าใครอยากมาฟังธรรมะอริยสัจจากพระโอษฐ์นะเข้ามาได้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มผมไลฟ์สดแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับอ่า เนาะนี่พระเจ้าก็พูดสิกขาสามนะครับแล้วท่านก็บอกว่า ท่านบอกนะครับให้พวกเราเนี้ยพึง เป็นผู้มีความเพียรมีกำลังมีความตั้งมั่นมีความเพ่งมีสติเห็นไหมท่านบอกให้พวกเราเนี่ยมีความเพียรนะ เออมีความเพียรคืออะไรเอาสติมาอยู่กับลมหายใจมีกำลังมีความตั้งมั่นเนาะ สำรวมอินทรีย์ประพฤติอธิ ศีลอธิจิตอธิปัญญา พึงแผ่จิตครอบงำทิศทั้งปวง ด้วยสมาธิ อันหาประมาณมิได้เช่นเดียวกันทั้งข้างหน้าข้างล่างและเช่นเดียวกันทั้งเบื้องต่ำ เบื้องสูง เออ เช่นเดียวกันทั้งกลางวันกลางคืน ท่านกล่าวกันว่าเป็นเสขปฏิปทาหรือประพฤติธรรมหมดจดด้วยดี นั้นท่านกล่าวกันว่าเป็นผู้รู้พร้อมในโลกมีปัญญาถึงที่สุดแห่งการปฏิบัติ วิโมกข์แห่งจิตย่อมมีแก่บุคคลนั้นผู้หลุดพ้นเพราะสิ้นตัณหาด้วยความดับสนิท แห่งวิญญาณ เหมือนความดับสนิทแห่งไฟฉะนั้นนี่เห็นไหมอืม เนาะ นี่นะครับ พุทธเจ้าก็ให้เราเจริญอะไรอธิศีลสิกขาจิตสิกขาอธิปัญญาสิกขานะสิกขาสามอย่าง อืม ท่านบอกนะครับข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมีคนถามพระพุทธเจ้านะข้าแต่พระองค์ผู้เจริญคำอันกล่าวว่าเสขะเสขะดังนี้มีอยู่บุคคลชื่อว่าเสขะมีด้วยประการเท่าไหร่พระเจ้าบอกนะครับ บุคคลที่ศึกษานั้นแหละชื่อว่าเสขะศึกษาอะไรกันเล่าศึกษาก็คือศึกษาสามอย่างศึกษาศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขาภิกษุทั้งหลายเพราะเขาศึกษาเขาจึงชื่อว่าเสขะดังนี้อืม เมื่อเสขะบุคคลแล่นไปตามหนทางอันตรงศึกษาอยู่ ย่อมก่อเกิดขึ้นต่อแต่นั้นจึงเกิดอรหัตผลตามลำดับต่อจากนั้นญาณในความสิ้นแห่งภวสัญญชน์ย่อมเกิดแก่ผู้หลุดพ้นด้วยอรหัตผล เป็นผู้อยู่คงที่ว่า Wimutti ของเราไม่กลับกำเริบแล้วดังนี้เห็นไหม อืม ท่านบอกนะครับภิกษุทั้งหลายสิกขาบทร้อยห้า สิบขาบทนี้ย่อมมาถึงอุเทศทุกกึ่งเดือนเนาะอันนี้คือปฏิโมกข์ของพระเนาะที่พระต้องลงปฏิโมกข์ทุกๆกึ่งเดือนครึ่งเดือนต้องลงปฏิโมกข์นะก็คือว่าทบทวนศีลเราเป็นฆราวาสแล้วก็ทบทวนศีลศีลห้าเออ อืมก็คือประชุมกัน เนี่ย พระท่านก็ไปประชุมเรื่องศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขาสามอย่างเนาะในการประชุม อืม นี่ พระเจ้าท่านบอกนะครับภิกษุในกรณีนี้เนี่ยเป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีลทำพอประมาณในสมาธิ ทำพอประมาณในปัญญาเธอยังก้าวล่วงสิกขาเล็กน้อยแต่ต้องอาบัติเล็กน้อยเหล่านี้ข้อนั้นเพราะอะไรข้อนั้นเพราะว่าไม่มีผู้รู้ใดๆกล่าวว่าอาพาธต่อการบรรลุโลกุตตรธรรมจะเกิดขึ้นเหตุสักแต่ว่าการล่วงแต่สิกขาเล็กน้อยอันนี้เป็นของพระเนาะ อืมเราเป็นฆราวาสก็มีศีลห้าเจริญสติ ไป อืม สวัสดีทุกคนนะครับใครเข้ามาใหม่ผมไลฟ์ ทุกทุ่มหนึ่งเนาะไลฟ์ทุ่มหนึ่งนะครับไลฟ์แล้วก็ พูดคุยอ่านธรรมะ หนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์นะครับ เล่มนี้เนาะเออแล้วใครมีคำถามธรรมะก็พิมพ์มาได้เลยครับ พิมพ์มาได้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ อืม อันนี้พระพุทธเจ้าท่านก็จะไล่เนาะ ไล่สัญโยชน์นะครับละสัญโยชน์สามได้เป็นโสดาบันอ่าแล้วก็ไล่มาละเอียดมาก อืม โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาเจริญอานาปานสติกันสัก สองนาทีครับมา เดี๋ยวเรามาเจริญอานาปานสติกันสักสองนาทีนะครับทุกคน ให้ทุกคนนะคูขาเข้ามาโดยรอบนะครับ ตั้งกายตรงเนาะอ่าคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงนะครับเอาความรู้สึก มาอยู่กับลมหายใจนะครับสองนาทีนะครับทุกคน หายใจเข้าเบาๆยาวๆสบายๆนะรู้สึกอยู่กับลมหายใจนะครับ รู้สึกอยู่กับลมหายใจสบายๆนะ เมื่อเห็นความคิดเกิดขึ้นก็ความคิดนั้นไม่ใช่เรานะครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับทุกคน เอาความรู้สึกมาอยู่กับลมหายใจหายใจเข้าเบาๆยาวๆสบายๆเนาะหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมกัน แผ่เมตตานะครับ รู้สึกถึงลมหายใจสบายๆนะครับหายใจเข้าเบาๆยาวๆสบายๆนะ อ่ะทุกคนนะครับเรามาร่วมกันแผ่เมตตานะครับ ให้ทุกคนนะตั้งจิตนะครับ ประกอบไปด้วยเมตตา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวง ทั้งเบื้องบน เบื้องหน้า และเบื้องล่าง แผ่ไปตลอดนะครับด้วยจิต ที่มีเมตตา ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณ หาที่สุดไม่ได้ไปสู่โลกทั้งปวงสาธุ อืม สาธุครับ สาธุเอาเอาทุกคนเอาไปทำเนาะเอาไปเจริญสติอยู่กับลมหายใจนะครับเช้าเที่ยงเย็นเนาะ อ่าอยู่กับลมหายใจ สบายๆนะครับ อืมอนุโมทนาทุกคนเนาะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยผมไลฟ์สดหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะไลฟ์สดแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่าไลฟ์สดแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะ อืม เนาะ แล้ววันนี้นะครับผมได้เอาปฏิทินธรรมะเนาะอันนี้นะไปให้อาจารย์เบียร์นะครับ นี่ ปฏิทินธรรมะอันนี้นะผมเอาไปให้อาจารย์เบียร์นะครับ ใครสนใจก็ใน TikTok นะครับนี่ กดได้เลยนะปฏิทินธรรมะแล้วก็มีธรรมทานนะครับของท่านพุทธทาสเนาะอันนี้ที่ผมเอาไปให้อาจารย์เบียร์นะครับนี่ปฏิทินธรรมะ มีทั้งแบบตั้งและแบบแบบแขวนนะอ่าสายธรรมะนะครับสายธรรมะกับปฏิทินธรรมะนะครับนี่ ใน TikTok นะครับใน TikTok นี่ เห็นไหม อืม ใครใครยังไม่มีปฏิทินสายธรรมะนะครับจัดไปเลยนะครับ ปฏิทินสายธรรมะนะครับ ชุดชายไฟกระพริบ เออใครยังมีปฏิทินสายธรรมะนะครับปฏิทินนี้แหละที่ผมมาให้อาจารย์เบียร์เนาะ เออ นี่ ปฏิทินสายธรรมะนะครับ พวกเราสายธรรมะอยู่แล้วนะครับ นี่ อืม <coughs> โมทนาใช่ครับสาธุนะร่วมกันสาธุนะครับสาธุ ร่วมกันสาธุนะครับทุกคน อนุโมทนาสาธุกับคุณวีวันนี้เอาของมาให้อาจารย์เบียร์สาธุนะครับทุกคนร่วมกันสาธุบุญเนาะ ร่วมกันสาธุบุญนะครับใช่ครับปฏิทินปีหน้านะปฏิทินของปีหน้านะครับไม่ไม่ไม่ได้เอาปฏิทินปีนี้มาขายนะครับ <laughs> เออปฏิทินอันนี้มันไม่ใช่ของผมมันเป็นของโรงพิมพ์เนาะแล้วผมเห็นว่าปฏิทินอันเนี้ยมันมีประโยชน์สำหรับสายธรรมะเนาะผมก็เลยซื้อไปให้อาจารย์เบียร์เนาะเออแล้วผมก็เห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับมันเป็นธรรมะอะไรที่มันเป็นธรรมทานเนาะ อะไรที่มันเป็นธรรมทานแล้วเรามีไว้เนี่ยมันเป็นสติเครื่องเตือนใจเราว่าให้เรามีสตินะเออเพราะการที่เรามีธรรมะเนี่ยเราจะเป็นมีสตินะครับเป็นเครื่องในการที่ใช้ชีวิตไม่ไม่ประมาทเนาะเราจะมีสติอยู่กับลมหายใจมากขึ้น มีสติอยู่กับปัจจุบันนั่นเอง อืม เนาะ เนี่ยเราบอกสิ่งดีต่อกัน แล้วราคามันห้าสิบเก้าบาทอะปฏิทินอันเนี้ย อืมแบบแบบตั้งอะแบบตั้งมันเก้าเก้ามั้งแบบแบบแขวนอะมันห้าสิบเก้าบาท ในตะกร้านะครับ ปฏิทินสายธรรมะนะเนี่ยเออแบบแบบแขวนอะห้าสิบเก้าบาทแบบตั้งเก้าสิบเก้าบาท อืมมีทั้งแบบแขวนแบบตั้ง อืม ได้ทุกแบบ <laughs> เออถ้าเผื่อผมปักหมุดปฏิทินปีนี้นี่ฮาเลยนะครับใครได้ปฏิทินมาใน TikTok นะ TikTok วี Wimutti ครับเข้า TikTok มาใน Wimutti ผมปักตะกร้าให้นะอยู่ใน TikTok นะครับ อืม คุณวีเคยโอ้ยเคยไปสิครับผมไปหาหลวงตามาเยอะมากแล้ว เสื้อเสื้อขายวันที่หนึ่งครับเสื้อขายวันที่หนึ่ง ดีค่ะ อาจารย์ไม่เคยเรียกร้องมีแต่ให้อาสาธุนะครับ อืม วันนี้อนุโมทนาบุญไม่ใช่ครับลูกอนุโมทนาบุญนะชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับทุกคน ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ สาธุนะครับเครื่องขยายธรรมะนะครับอืมรอเสื้อรอวันที่หนึ่งนะครับรอวันที่หนึ่ง เออรอวันที่หนึ่งเนาะ รอวันที่หนึ่งนะครับปฏิทินสายธรรมะอันนี้นะครับผมเอาให้อาจารย์เบียร์ไปเนาะ อืมมีทั้งแบบตั้งและแบบแขวนนะครับ ธรรมะจัดสรรสาธุครับเสื้อสวยเสื้อสติใช่ไหม อืมวันที่หนึ่งเนี่ยครับคอลเลกชันปีใหม่ เพราะว่าผมมาจะทำเสื้อผมจะออกแบบเสื้อเดือนละครั้งผมแล้วผมจะทำขายแค่ เดือนละครั้งเท่านั้นอ่าวันที่หนึ่งเนี่ยอย่างเสื้อคอลเลกชันสติเนี่ยก็เป็นคอลเลกชันของเดือนธันวาผมจะทำขายแค่เดือนธันวาเสื้อคอลเลกชันสติ ก็จะมีแค่เดือนธันวาเดือนเดียวเห็นไหม อ่า มีเดือนธันวาเดือนเดียว ปุ๊บถ้าเกิดไปมกราก็เป็นคอลเลกชันอื่นละ อืม นะรอวันที่หนึ่งครับรอวันที่หนึ่ง รอวันที่หนึ่งนะครับ อืมปฏิทินนะครับปฏิทินธรรมะ <laughs> ขำว่าใครบอกปฏิทินปฏิทินสองห้าหกแปดนะครับไม่ได้สองห้าหกเจ็ดนะครับ เออ <laughs> เอาปฏิทินมาบอกให้ทุกคนซื้อปฏิทินสองห้าหกเจ็ดที่ฮาเลย ปฏิทินสองห้าหกแปดนะครับทุกคนอืม <laughs> ใส่เสื้อเสื้อสติสวยเสื้อสตินะครับรอวันที่หนึ่ง อืม สวัสดีทุกคนนะครับ สาธุสาธุครับ <coughs> รอเสื้อวันที่หนึ่งธันวานะครับวันที่หนึ่งธันวา เดี๋ยวผมมาลง